ทองคำทำทรงขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ โดยเห็นภาพชัดเจนว่าไม่หลุดฐานสำคัญและยังยกโลยกไฮในระยะสั้นด้วยครับ ในตัวเลขเศรษฐกิจภาพสั้นเองก็เป็นกลยุทธ์ง่ายๆ ที่เราอาจจะทำกำไรกันได้ในช่วงวันอังคารและวันพุธนี้ครับ ภาพรวมเป็นอย่างไรและใช้กลยุทธ์อย่างไรในการเล่น เดี๋ยวเราไปคุยได้ในรายการครับ
ราคาทองผันผวนไปหน้าร้านรอซื้อก็ต้องต่อคิว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร 02-222-0007 ได้เลย
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับ แล้วก็เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมส์นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับ ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็มีการดีด rebound เป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับ ก็เป็นไปตามคาดการณ์ของเราในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีการปรับฐานลงมานะครับ คิดว่าไม่ได้เบรกไปต่อเนาะนะครับ แล้วก็ปรับฐานลงมาในจุดแนวรับของเราพอดีเลยนะครับ บริเวณ 2,325 เหรียญเนาะนะครับ บริเวณตรงนั้นนะครับ ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยเป็นจุดสำคัญนะครับ ที่ทองคำเนี่ยได้มีการเบรกขึ้นมาเนาะนะครับ จากเทรนไดขาลงนะครับ แล้วก็เบรกตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยคือจุดเปลี่ยนสำคัญในระยะสั้นนะว่าทองคำเนี่ยดูน่าจะมีการปรับตัวนะครับ หรือปรับฐานเนี่ยอยู่ในกรอบกลางเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เข้ามาเล่นในกรอบล่างอย่างก่อนหน้านี้แหละนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยทองคำเนี่ยดูมีแนวโน้มอย่างไรนะครับ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของภาพรวมมหภาคเนี่ยกำลังสื่อนะครับว่าทองคำเนี่ยดูจะไปอย่างไรไปทางไหน และในภาพยาวเนี่ยยังคงขึ้นต่อกันหรือเปล่านะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในเนื้อหาทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่รายการของเรากันเลยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรตรงน่าติดตามบ้างนะครับ ก็ในตัวเลขของสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับ ว่าเราเนี่ยต้องดูอะไรบ้าง ในสัปดาห์นี้เนี่ยคือพลาดไม่ได้เลยก็คือตัวเลขเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของภาคผู้ผลิตกับภาคผู้บริโภคเนาะถ้าเกิดรู้ๆกันเนี่ยคือในตลาดเนี่ยมักจะดูภาคผู้บริโภคเป็นหลักนะครับ แล้วก็ภาคผู้ผลิตเนี่ยจะเป็นตัวเสริมมากกว่า ซึ่งในรอบนี้เนี่ยวันอังคารเนี่ยจะมีในเรื่องของเงินเฟ้อภาคผู้ผลิตนะครับ ออกมาก่อนในบริเวณเวลา 1 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ตามมาด้วยในเรื่องของเฟดเจอโรมพาวเวลเนี่ยออกมาพูดแถลงการณ์นะครับในเรื่องต่างๆ ซึ่งตลาดก็จับตามองเหมือนกัน ว่าทางเจอโรมพาวเวลเนี่ยจะพูดออกมาในการสื่อว่า จะปรับยุติ QT หรือเปล่า หรือว่าจะมีแนวโน้มอะไรหรือมีคำใบ้อะไร ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเกิดขึ้นกี่ครั้งและเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งตลาดก็ คาดกันอยู่แล้วนะครับว่าน่าจะปรับในเดือน 9 เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับว่าทำไมเดือน 9 นะครับ ล่าสุดเนี่ยทาง Morgan Stanley นะครับก็ออกมาคาดการณ์ด้วยนะ ว่าในเรื่องของตัวเจอโรมพาเวลไม่ใช่เจอโรมพาเวลนะในเรื่องของเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้เนี่ยมั่นใจเลยนะครับว่าจะมีการปรับลดในเดือน 9 อย่างแน่นอน และก็ปีนี้เองเนี่ยเขายังมั่นใจอีกว่าน่าจะปรับถึง 3 ครั้งนะในเรื่องของ คาดการณ์ในตลาดณปัจจุบันนี้นะครับก็เหลือปรับ 2 ครั้งเท่านั้นเนาะมีเดือน 9 กับเดือน 12 เนาะนะครับแต่ว่าทาง Morgan Stanley เนี่ยคือมั่นใจมากนะครับว่าปีนี้เนี่ยน่าจะปรับได้ถึง 3 ครั้งเพราะเขามองว่าในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อ CPI เนี่ยดูคาดการณ์มีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับเราคาดว่าการปรับตัวลงแบบนี้เนี่ยจะไปส่งเสริมกับนโยบายของเฟดได้นะครับซึ่งเดี๋ยวก็ต้องติดตามดูเนาะเพราะว่าในเรื่องของ dot plot ของเฟดเนี่ยก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึง 3 ครั้ง แต่ว่าที่ตลาดเนี่ยถ้าเกิดเราไปดู Fed Watch กับ CME เนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าตลาดคาดแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ3ครั้งเนี่ยมีโอกาสนะครับแต่ว่ายังไม่เลยครึ่งนั่นเองนะครับซึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับที่คาดการณ์คือตรงกันกับ Morgan Stanley ด้วยนะครับคือเดือน 9 แล้วก็เดือนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเดือน 11 นะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าทางเจอโรมพาเวลมีส่งสัญญาณหรือส่งทรายอะไรบางอย่างมาเนี่ยตลาดมีโอกาสที่จะปรับ rebound ได้ ตลอดเวลาเลยนะครับ นี่เป็นประเด็นแรกนะครับก็ดูเดือดกันเลยทีเดียวในเรื่องของเงินเฟ้อนะก็แน่นอนนะครับว่าวันพุธเนี่ยจะพลาดตัวนี้ไปไม่ได้คือตัว CPI นั่นเองนะครับ CPI ตัวนี้นะครับซึ่ง CPI เนี่ยมันก็รวมในหลายภาคนะครับมันจะมีรวมตัว Core CPI นะครับแล้วก็มีเรื่องรวมในเรื่องของพลังงานและอาหารด้วยนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า Core CPI เนี่ยยังอยู่ในระดับประมาณ 3.8 ถึง 3.9% เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยค่อนข้างอยู่ในสูงนะแล้วเขาคาดการณ์ว่าถ้าในเดือนนี้เองเนี่ยมันปรับลดลงได้เนี่ยจะเป็นโมเมนตัมที่ดีและเป็นแนวโน้มที่ดีต่อภาพรวมในสหรัฐเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าอาหารเนี่ยไม่เยอะนะอยู่ประมาณ 2.2% น้อยนะครับ 2.1 2.2% นี่น้อยมากนะครับก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายนะครับมันจะมีในเรื่องของตัวแค่ Core CPI ที่เขาเรียกว่าเงินเฟ้อในเรื่องของ สิ่งของจำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า เดินทางสาธารณะค่า shelter นะครับค่าเช่านะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่มันรวมในค่าครองชีพที่เป็นพื้นฐานหลักนะครับที่ไม่ได้เป็นอาหารและพลังงานเนี่ยมันคือ Core CPI นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามันออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยผมว่าน่าจะมีอีเวนต์ใหญ่ในเรื่องของทองคำได้เลยนะครับช่วงแรกทองคำอาจจะมีการปรับลงมาก่อนแต่ว่าแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับมันจะมีการปรับพุ่งขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์หลักๆเนี่ยคือคาดว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับ ลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้รวดเร็วมากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะมีการปรับ 3 ครั้งตาม dot plot ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัว CPI ออกมาต่ำกว่า 3.4% นะครับถ้าเกิดออกมาต่ำกว่า 3.4% จริงนะ เตรียมเลยนะครับถ้าทองคำมีการปรับตัวลงต่อตัวเลขออกปุ๊บ เราสามารถเข้าซื้อได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานมันจะพุ่งขึ้นไปนะครับเราก็จะพุ่งขึ้นไปมากกว่าจุดที่ลงมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองตัวนี้เองเนี่ยจับตามองถือว่าเป็นการเล่นระยะสั้นอย่างคุ้มเสี่ยงนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มเสี่ยงเลย นะแต่ว่าถ้าออกมามากกว่าคาดเนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับตามคาดเลยคือทองมักจะพุ่งก่อนนะครับแต่ว่าอาจจะมีการปรับตัวลงได้มาอยู่ที่เดิม ซึ่งจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นการคิดเล่นระยะสั้นเพื่อทำกำไรนะครับเพราะว่าน่าจะเหวี่ยงอยู่ในกรอบเดิมๆนะครับไม่ได้ไปไหนนะแล้วก็ติดตามมาด้วยตัวเลขต่อไปเลยนะครับในเรื่องของทุ่มครึ่งเนี่ยยังมีตัวเลข Core Retail หรือ Retail Sale เนี่ยออกมาด้วยนะก็คือตัวเลขค้าปลีกนะครับตัวนี้ให้ติดตามมัวเหมือนกันนะครับว่าสะท้อนในเรื่องของภาพรวม รายย่อยของสหรัฐว่ายังมีกำลังซื้อมากพอหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Consumer Confidence PMI ในภาค service กับจัดซื้อเนี่ยนำร่องไปแล้วว่าไม่ดีนะครับเดี๋ยวดูกันว่าตรงนี้เป็นยังไงนะครับจะออกมาหนุนกันทั้งสองอย่างแน่นอนนะครับทองก็อาจจะขึ้นได้นะครับ ก็ถ้าเกิดออกมาแย่กว่าคาดนี่แย่กว่าคาดนะครับอันนี้ออกมา แย่กว่าคาดนะครับมันอาจจะมีการดิ่งลงนิดนึงแล้วก็พุ่งแรงเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ติดตามเราเล่นตัวเลขเศรษฐกิจวันพุธได้เนาะนะครับก็คือวันพรุ่งนี้แหละนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นสองอีเวนต์สำคัญนะน่าจะเหวี่ยงได้เหมือนกันเล่นในกรอบสำคัญที่บอกไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันในช่วงท้ายรายการเหมือนเดิมด้วยนะครับ แน่นอนนะครับตลาดสหรัฐก็ยังจับตามองเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้เนี่ยคือเห็นชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นตลาดยุโรปหรือสหรัฐเนี่ยนะครับในเรื่องของ Price per earning เนี่ยค่อนข้างจะแพงมากนะเพราะว่า earning เนี่ยหรือว่ารายได้เนี่ยเริ่มปรับลดลงทั้งโลกเลยนะครับแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยกลับปรับตัวสูงขึ้นจากการคาดการณ์ของ ตัวปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับก็เกิดขึ้นหลายชาติในโลกนะครับ ซึ่งเรามาดู movement ใหญ่กันดีกว่านะครับในช่วงนี้เนี่ยมีประเด็นหลายอย่างในเรื่องของการ sanction เกิดขึ้นล่าสุดในเรื่องของรถยนต์ EV เนาะที่มีการ sanction นะครับชิ้นส่วนอุปกรณ์ในฝั่ง EV ที่จะขึ้นภาษีมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการกีดกันทางการค้าด้วยนะครับของจีนเนาะนะครับ ก็คือสหรัฐเนี่ยนะครับกีดกันทางการค้าจีนนะไม่ให้เข้ามา ขายของในราคาถูกในประเทศตัวเองได้นะครับ ก็แน่นอนแหละมันเห็นภาพถึง trade war นะครับแล้วก็ยังมีเทคโนโลยี war อีกนะครับในเรื่องฝั่ง EV กับฝั่งชิปเนาะนะครับซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าสัดส่วนการส่งออกของจีนเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรารับสัดส่วนจริงๆเนี่ยส่งออกที่ไหนได้มากสุดนะครับ ถ้าจากข้อมูลสรุปแล้วในปี 65 เนี่ยนะครับก็สหรัฐเนี่ยนำเป็น number one นะครับยุโรปเป็น number two นะครับซึ่งเราจะเห็นเลยว่านะครับยุโรปเนี่ยก็กินสัดส่วนไม่ได้ ไกลจากสหรัฐมากนะครับถึงแม้ว่าแน่นอนแหละนะครับว่ายุโรปเนี่ยมันรวมในหลายชาตินะครับแต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าชาติในยุโรปเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ชาตินะครับที่ มีส่วนพัฒนาในฝั่งยุโรปเยอะนะครับเช่นเยอรมันสวีเดนนะครับฝรั่งเศสนะครับหรือว่า จะเป็น ประเทศต่างๆแล้วกันนะครับซึ่ง แต่ก่อนเนี่ยอังกฤษก็ perform นะแต่อังกฤษออกจากEU ไปแล้วไงนะครับ โอเคนะครับเราเห็นภาพว่าสหรัฐเนี่ย number one นะครับ number two คือยุโรปนะครับแต่ว่าเราเห็นว่าสัดส่วนมันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับห่างกันประมาณแบบหลักเปอร์เซ็นต์นะครับหลักหน่วยเปอร์เซ็นต์นะครับ ภาพรวมของสหรัฐเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยคือทางสีจิ้นผิงเนี่ยเขาก็เดินเกมใหม่ละนะครับเขาเริ่มเดินเกมไปทัวร์ฝั่งยุโรปนะครับซึ่งในการทัวร์รอบนี้เนี่ยนะครับก็ไปฮังการีเซอร์เบียนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับซึ่งในฝรั่งเศสเองเนี่ยคาดว่าน่าจะแค่ไปนั่งกินข้าวนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับว่าฮังการีกับเซอร์เบียเนี่ยนะครับดูมีแนวโน้มในการเข้าไปลงทุนในเรื่องอุตสาหกรรมหนักเยอะนะครับแล้วก็ลงทุนในเรื่องของการค้าภายในเยอะนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าชาติในยุโรปหลายชาติเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับสงครามนะครับแล้วก็เห็นด้วยกับในเรื่องของการเกณฑ์ทางการค้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยประเทศบางประเทศที่เขาอาจจะแบบไม่ได้พัฒนาแบบก้าวล้ำหรือว่าต้องมานั่งกีดกันทางการค้าคู่แข่งเนี่ยเขาก็ต้องการกำลังทุนจากจีน นะครับซึ่งสีจิ้นผิงเนี่ยกำลังเดินเกมภาพนี้อยู่นะครับแล้วก็เกมภาพนี้เนี่ยผมมองว่ามันจะไปส่งผลกระทบ ต่อภาพรวมของ GDP รวมในยุโรปนะครับแล้วก็การส่งออกของจีนด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่ายุโรปเนี่ยขึ้นมาเป็น number one นะครับซึ่งมาแซงสหรัฐอเมริกาได้เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าอำนาจของจีนในการดำเนินนโยบายตอบโต้ทางการค้าเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากว่าทางสีเนี่ยนะครับหรือทางจีนเองเนี่ยนะครับจะมี สัดส่วนบางส่วนเนี่ยที่วิ่งไปหา คู่ค้าในยุโรปมากขึ้นแล้วก็เป็นจำนวนมหาศาลด้วยนะครับในเรื่องมูลค่าเนาะนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยผมว่ามันจะเป็นเรื่องของเกมการเมืองในอนาคตนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าจีนช่วงนี้เนี่ยเก็บทองเยอะนะครับไม่รู้ว่าจะมีแนวโน้มในการทำ war หรือเปล่าด้วยนะครับหรือว่าจะมีแนวโน้มในการทำ trade war ครั้งหนักก็ได้นะครับเนื่องจากว่าต้องรักษาเสถียรภาพของเงินสดเนี่ยมันก็ต้องเก็บทองคำเข้ามาแทนที่นะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราเห็นเลยว่าในสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยล่าสุดยุโรปมีการประกาศนะครับในเรื่องของการยึดสินทรัพย์ของรัสเซียเนี่ยนะครับเอามาใช้ในเรื่องของสงครามยูเครนนะครับก็คือเอาเงินรัสเซียเนี่ยมาต่อสู้กับคนรัสเซียเองนะครับซึ่งมันก็ทำให้เห็นภาพชาติพันธมิตรที่ถือดอลลาร์นะว่าความเสี่ยงของเขาก็คือถ้าเกิดมีเหตุการณ์สงครามหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่มีการ sanction ครั้งนั้นเนี่ยมันมีโอกาสจะโดนยึดสินทรัพย์กันได้ซึ่งประเด็นนี้เองเนี่ยถ้าเกิดจีน นะครับหวังว่าวันหนึ่งจะเริ่ม มีความรุนแรงมากขึ้นกับฝั่งไต้หวันเนี่ยนะครับมันอาจจะเข้าไปสู่ในภาวะสงครามได้นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมว่าการเดินเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นการเดินเกมครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับภาพรวมตรงนี้เนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่าจีนเนี่ยเริ่มกลับมาในการค้าโลกแล้วก็เริ่มมีบทบาทกลับมาหลังจากโควิดแล้วนะครับและหลังจากนี้ผมว่า trade war เทคโนโลยี war น่าจะเดือดกว่าเดิมอีกนะครับแล้วล่าสุดเองเนี่ยจีนก็มีการนะครับออกพันธบัตรรัฐบาลนะครับมูลค่ากว่า1ล้านล้านหยวนเลยนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเขาหวังว่าจะกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ชักจูงนักลงทุนให้เข้ากลับมาเข้ามาลงทุนได้นะครับเพราะว่ามี fund flow ในตลาดเนี่ยกลับเข้ามาหมุนไหลเวียนเยอะนะครับแล้วเราอย่างที่รู้กันนะครับว่าจีนมีอำนาจในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกนะครับแล้วก็ยังมีอำนาจในเรื่องของการใช้นโยบายทางการเงินด้วยนะครับโดยที่การค้าของเขาเนี่ยก็ไม่แพ้สหรัฐเท่าไหร่นะเป็นอันดับ2ของโลกนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ผมว่าภาพรวมตรงนี้เองเนี่ย น่าจะทำให้บทบาทของจีนใน อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจโลกและรวมถึง อำนาจในการกีดกันทางการค้าคืนเนี่ยนะครับจะรุนแรงกว่านี้นะครับซึ่งทองคำเองเนี่ยน่าจะได้รับอานิสงส์เชิงบวกในช่วงปลายปีนี้หรือว่าช่วงปีหน้านะครับซึ่งแน่นอนแหละนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งหรือส่วนเล็กๆที่ผมหยิบมาให้ดูในภาพมหภาคว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยโลกเรามันมีการกีดกันทางการค้านะครับมีการค้าที่มันไม่เสรีนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษานะครับเสรีภาพในภายในประเทศหรือว่ารักษาอำนาจภายในประเทศด้วยนะครับมันไม่ได้เป็น efficient market อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ในประเด็นข่าวเนี่ยโอเคแหละนะครับสิ่งที่เราต้องจับตามองเนี่ยมันมีหลายประเด็นนะครับแต่ว่าทุกประเด็นเองเนี่ยก็ยังเป็นภาพรวมที่จะทำให้ทองคำเนี่ยยังปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เองนะครับทองคำเนี่ยก็มีการปรับฐานลงมาถึงแนวรับของเรา2330นะครับแล้วเริ่มมีการดีดขึ้นมานะครับตอนนี้อยู่ที่2344ละเพิ่งขึ้นเมื่อ1ชั่วโมงนี้เลยนะครับขึ้นมากว่า5เหรียญละนะครับในช่วง1ชั่วโมงนี้นะครับแล้วภาพรวมเนี่ยอย่างที่บอกไปตรงนี้มันรับได้นะครับตรงนี้มันรับได้เพราะเป็นแนวรับสำคัญนะครับแต่ว่าแนวต้านสำคัญในระยะสั้นตอนนี้ของเราเนี่ยนะครับต้องบอกตรงว่าคงเป็นที่ 2,365 เพราะเราจะเล่นกรอบกลางกันละนะครับกรอบกลางก็คือบริเวณนี้ นะครับกรอบบนคือบริเวณนี้นะครับแล้วก็กรอบล่างเนี่ยจะเป็นบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ย แน่นอนนะครับในเชิงเทคนิคเนี่ยมันเห็นภาพชัดเจนละนะครับว่าทองคำเนี่ยนะครับในภาพรวมระยะสั้นเนี่ยคือมันยกโลเห็นไหมนะครับมันยกไฮนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการยกโลยกไฮแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะครับมันทำ sideway up ละนะครับแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยไม่มันถ้าเกิดว่ามันไม่ sideway up นะมันก็คงจะเป็นการ sideway อยู่ตรงนี้นะครับสักพักระยะหนึ่งคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะได้ให้ออกของสัก 1-2 รอบได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หลุด 2,230 ตัวนี้ลงมาเนี่ยนะครับยังไม่เล่นกรอบล่างนะครับแล้วก็กรอบล่างตัวนี้เนี่ยหนามากเราคิดว่ายังไม่หลุดในระยะสั้นเพราะว่าถ้าหลุดไปเนี่ยจะเป็นแนวรับที่สำคัญเนี่ยอีกไกลเลยนะครับแล้วก็ภาพรวมตรงนั้นเองเนี่ยจะทำให้ทองขาขึ้นเนี่ยจะ ขึ้นยากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยต้องเข้าใจว่าตลาดจับตามองอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยที่ปรับลดลงนะครับการที่ทองคำจะลงเยอะๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่ามันจะมีคนเนี่ยคอยซื้ออยู่ตลอดเวลานะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับแต่ว่าถ้าเราโชคดีอยู่ดีๆมีข่าวอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ทองคำปรับตัวลงมาต่ำกว่า 2,280 ตรงนี้ได้เนี่ยนะครับถือว่าคุณโชคดีนะคุณโชคดีได้เก็บของรอบใหม่ในราคาถูกเพราะว่ายังไงแล้วก็ตามเนี่ยมันหนีไม่พ้นเลยว่าเฟด ยังไงก็ต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นนะเมื่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นสิ่งที่ เกิดขึ้นคืออะไรดอลลาร์นะครับมันก็จะมี flow เข้าสู่ตลาดนะครับมันก็จะวิ่งอยู่ในตลาดตรงนี้นะครับการที่ดอลลาร์วิ่งตลาดแน่นอนนะครับดอลลาร์มันเกิดการ depreciation แน่นอนนะครับแล้วก็ fund flow วิ่งแบบนี้เนี่ยทองคำจะโดนหนุนนะครับและตอนนั้นเองตลาดการเงินหรือว่าเศรษฐกิจในสหรัฐเนี่ยจะเริ่มกลับมาซบเซาอีกครั้งหนึ่ง นะครับการที่เงินเฟ้อปรับลดลงมันก็บอกได้แล้วว่าอำนาจในการ spend ของคนปรับลดลงด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าช่วง gap อยู่ตรงเนี้ยนะครับ gap ระหว่างตอนที่เศรษฐกิจดีกับเศรษฐกิจแย่นะครับ gap ตัวนี้เองเนี่ยจะเป็น gap ที่ เราเนี่ยกำลังจะเผชิญอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับเป็นช่วงที่ CPI ปรับเปลี่ยนทิศทางนะครับ โอเคในสัปดาห์นี้เนี่ยผมขอแนะนำนะครับให้เล่นกรอบกลางตัวนี้คิดว่าน่าจะได้เล่น sideway ตรงนี้เนี่ยได้ 1-2 รอบเนาะนะครับอาจจะมีการ overlap กรอบบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่คิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบนี้แหละถ้าไม่หลุด 2230 ยังไม่เล่นกรอบล่างถ้าไม่เบรก2350 รอบหน้านะถ้าเกิดขึ้นไปแล้วลงมาเนี่ยนะครับไม่หลุด 2350 เนี่ยแล้วยก low ได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น trend line up แบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการโอกาสเล่นกรอบบนได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเล่นกรอบบนได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเล่นกรอบกลางได้ตรงนี้เนี่ยผมว่าสวยกว่านะเพราะเราจะได้เก็บของหลายรอบเพราะว่าถ้าเราไปเล่นกรอบบนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนนะครับตลาดเหวี่ยงนะครับแล้วก็มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตลาดเหวี่ยงแบบนี้เนี่ยราคามันจะลากแบบหลุดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับคนจะเล่นลำบากนิดนึงนะครับผมชอบกรอบกลางแบบนี้มากกว่าด้วยนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็น่าจะ get ไปละนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมกันดีกว่าว่าวันนี้ต้องติดตามอะไรบ้างสัปดาห์นี้ต้องติดตามอะไรบ้างเนาะนะครับรวมถึงสัปดาห์หน้าด้วยนะครับอย่างแรกนะครับตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงวันอังคารพุธนี้นะครับอย่าลืมมีตัวเลขเงินเฟ้อวันอังคารมีทางเฟดเจอโรมพาเวลและวันพุธเนี่ยมีไม่ได้เงินเฟ้ออย่างเดียวมีในเรื่องของค้าปลีกด้วยนะครับซึ่งแนวโน้มเนี่ยนะครับดูออกมาจะหนุนทองคำใน ภาพสั้นๆด้วยนะครับแล้วก็เราดูแถลงการของทางเจอโรมพาเวลว่าจะมีหลุดทรายหลุดซาวอะไรมาหรือเปล่านะครับว่าเฟดจะปรับลดหรือยุติ QT เนี่ยในเร็วๆนี้ นะครับในภาพรวมเศรษฐกิจโลกนะครับสงครามการค้าน่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นสงคราม tech เหมือนกันนะครับรวมถึงอาจจะมี war เกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นไปได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยคือสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยมันนำไปสู่การความเชื่อมั่นในการถือดอลลาร์เนี่ยปรับลดลงของชาติพันธมิตรในรัสเซียด้วยนะครับแล้วก็ภาพรวมสุดท้ายเองเนี่ยเป็นในเรื่องของตัวเทคนิคทองคำที่ปรับตัวลงมาเนี่ยเราก็วิ่ง ยก low ยก high มาตลอดเนี่ยภาพรวมแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปรับฐาน rebound ขึ้นอย่างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วบริเวณ 2,230 เนี่ยถือว่าเป็นแนวรับสำคัญในกรอบกลางนะครับถ้าไม่หลุดตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นกรอบกลางได้อีก 1-2 week เลยทีเดียวนะครับอาจจะทำกำไรได้อีก 1-2 รอบเลยนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามดูดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะครับก็ ในเชิงเทคนิคเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละครับโอเควันนี้ขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ